เนี่ยออกไป
แป๊บนึง โอเคอ่านแล้วอ่านแล้ว
พี่ฟุก
เฮ้ย
รีบๆไปเลย
ลงไป
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงใช่ไหม
พี่ฟุกต้องมอง
เฟิร์นชอบทำเสียงแบบนั้นน่ะ นั้นดึนดึน
ตัวนั้นแล้วตรงนี้เป็นอะไรอะ
นั่น
ตัวนั้น หลุมๆอ่ะ
ว้าว
ใช่ครับ
แล้วน้ำเสกเหรอ
ไปเลย
พร้อมเลยเอา
silverfish
โอ้โห silverfish
อาบน้ำเต่า
สิบตัวหรือเปล่า
ไม่เลือดใกล้หมดแล้วอ่ะที่กินไปอ่ะ
มาลองแค่3อันก่อน
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ เตรียมตัว
เฮ้ยเดี๋ยวขอลงก่อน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 
กินก่อนกินก่อน
ถ้าเกิดดูข้างล่างมันจะง่ายกว่าน้องพี่ฟุก พี่ฟุก พี่ฟุกบอกว่าเต็มที่วันนี้
ต้องหน้าต้องหน้ากันเวลาเขาต้องหน้า
พี่ฟุกต้องจ้องหน้าก่อนตายนะพี่ฟุก พี่ฟุก โชคดี
ครับ
โชคดีก่อนตาย
โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอายัง
เอาเลยเอาเลย
เกิดขึ้นมาดิจะได้ดู
ไม่เอาดูข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่า
เออเฟิร์นก็มัน สแลชทีวีไปไหน
ดูข้างบน
ทีละ 5ตัวนะ
เอาซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
1 2ยังไม่ได้เปิดหมด
เปิดเดี๋ยวนี้
1 2 3ไป
โอ้กี้กันกับเด็กมองมอง นู้นไปหาคนนู้น
5ตัว
โอ้ย
งั้นยังไงก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ยเอา creeper มาดิ
ไม่เอ้ยระเบิดดิแมว
ระเบิดพี่ฟุกไม่เอาถ้าเกิดอยากสู้กับ creeper นะ
ทีละ 10ตัวทีละ 10
ถ้าเกิดฟุกอยากสู้กับ creeper เดี๋ยวเขาไปเสกข้างนอกให้
ไม่
มองทำไมครับคุณพี่
ลงไปดูได้ลงไปดู
ไอ้ตายแล้ว
พี่ฟูแพ้ซอมบี้ได้ยังไงอะ
ยังไงก็ไม่แพ้หรอก
เออไม่ติดตัวเอง
หลัง
ตัวนะคือเขาจะบอกว่าในคอมเขากลัวมากเลยเวลาเจอ
เอาซอมบี้อีกตัวนั้นเอาซอมบี้อีก
ไม่ทีละ5ตัว
ไม่เอาซอมบี้อีก
เอ้ยไม่เป็นไร silverfish
วิ silverfish ยากนะพี่ฟุก
ไม่
เตียง
ไม่
โอ้โหเตียงยาก
5ตัวก่อนอีกครั้งก็5ตัวเพราะว่าทีละ10ตัว
นี่
silverfish อยู่ในน้ำเลย
อ๋อ
มันว่ายน้ำไงไม่รู้จักหรอ
เอ้ยจะต้องทำสายย่อใหม่เฟิร์นอ่ะ
เอาเขาสายย่อเหรอ
จากตีอ่ะ
เออเขากดย่อ
ใช่
เออ
เฮ้ย
เอาก็เปิดแล้วพี่ฟูอย่าพึ่ง Silverfish เลือดแตกเองนะสู้ๆ
แล้วดูดาบพี่ฟุกเป็นดาบเพชรเนี่ย
เอาค้ามาดิเออ
พี่โฟกจะกินอาหารอะไรไหม
นอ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 
จะกินนะต่อไป มันจะยิงธนู
ซึ่งข้างนอกเมื่อกี้เขาพูดว่า เสก creeper มาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ในแผนที่เขามีรูป creeper อยู่
ไม่ไม่ไม่ กินได้จะได้มีพลังเก่าขึ้น
เอาแล้วนะหนึ่ง
อย่าเดี๋ยว
พี่ฟุกเขาว่าพี่ฟุกเลือดเต็มเลยอะ
เราจะได้มีพลัง
เดี๋ยวนะมันจะยิ่งหมดเร็วมาก งั้นหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสิ เพิ่มมองพี่ทำไม
ไม่ได้มอง
เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
เปิดไม่จ่าย
นี่คือการประลองของคุณพี่ฟุกนะ ซึ่งตอนนี้เขากระโดดโลดได้ใจ
พี่ฟุกไป
น่าภูมิใจมาก
เอ้ยร้านเจ็ด
ข้างหลังพี่ฟุกในน้ำ
จะมาตายแน่
ตกเนี่ยแหละ
โอเค ดูข้างบน
นี่เฟิร์นยิงเหรอ
อะไร
อะไร
เปล่าเลย ไม่ได้กิน
หน้าซอมบี้ดิ
อุ้ยอุ้ยกลัว
ซอมบี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขากินอาหาร
อยากกิน อันตราย โอ้โห
ต่อไปก็ skeleton อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ หก จะได้เห็นแบบ
เห็นด้วยเลยได้กัน
แล้วนะห้ามดู
นู่นน่ะตกน้ำไหม ทำอย่างนี้ทำอยู่
ไอ้ฉันวิ่งก่อนแล้ว
เอาแล้วนะ
เดี๋ยว
ตอนนี้บอกว่า
ไม่ทำไม่ฟูอ่ะเลือดยังเต็มเลย
มีพลังเก่าขึ้น
เออใช่
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งนับนับ
เฮ้ยมันเช้าอยู่ปะ
สอง สาม
มันเช้าอยู่ปะโดนัท โอ้โหไปฟุก เมื่อกี้
เปิร์น ไปเถอะเสร็จได้เลย เจ็บเลย
โดนัท โอ้ยยากเลยฟุก เออ ซอมบี้
ใช่
ตายเหรอ
พริกซอมบี้ โอ้โหดูของไม่ฟุก
อย่าเอาไปอย่าเก็บเลเวลเขา
เก็บดีกว่า
อย่า
ไม่เก็บ
เดี๋ยวพี่ตีเฟิร์นเลยผมใส่
ตอนนี้
จะเปิดรอบใหม่ แล้วนะ
มา
ปิดโหมดซอมบี้แล้ว
ฉันลงไปแล้วมา
เฟิร์นอุดกลับไปนะเมื่อกี้
อุด
เฮ้ยทำไมพี่ลงไม่ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยวสิให้เฟิร์นยังมี pickaxe อยู่ปะ
พี่ใช้มือก่อนแป๊บ
เออเขาเก็บไว้ในนี้
เฟิร์นให้เขา creeper ไม่มีทางที่เขาจะเอามาให้แน่นอน
เฮ้ย
เขาต้องคนสุดท้ายนะเฟิร์น เดี๋ยวเขาปล่อยฉุกกับเฟิร์นมา
เฮ้ย ลงไม่ได้
Oh my god
เขาคนสุดท้าย
เฮ้ยลง ปล่อย
เอ้า
เฟิร์นเขาลงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน
เร็วๆสิอย่ามัวแต่เล่นดิ
มีซอมบี้อยู่ข้างหลังคุณฟุก
หลบดิ
พี่ฟุก
ชนะ
ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วย
เขาเตียงแล้วแหละเฟิร์น
ใช่
มันยัง โอ้โหขึ้นมาไหม
อู้
โอ้โห
ตายก่อน
ฉันเกลียดที่นี่แล้ว ฝนตกอีกต่างหาก
มองไง
ใช่พี่ฟุกพี่ฟุก
เฮ้ยเกิดไหนเนี่ย
เฟิร์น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 เอา pickaxe เพราะว่าเขาทุบเตียงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตกเตียง
โอ้นะเราเกิดไหนเนี่ย
พี่ฟุกตายก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ฉันเกลียดที่
อ่ะเฟิร์นไปขุดให้พี่ฟุก
หยุดอยู่นี้ไม่งั้น
เอา pickaxe อยู่ที่เราแล้วไม่ใช่เหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพี่ตี
ตีอุ้ยขอโทษขอโทษด้วยเอ้ยขอโทษขอโทษเลย
เอาเปิดตีตัวนั้นทำไมเออ ตีหมู
เฮ้ย
พี่อยากตี
พี่ฟุกก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยพี่ฟุกลงไป
ไป ไป
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมพี่ตีเปิดไม่ได้อะ
จะตกไปอย่างนี้
พี่ทำไม
ก็รู้ไม่ยอมไปอ่ะ ไปดิ
ไม่พี่ตีหมายถึงตีเปิดไม่ได้
คือ
ถ้าครั้งนี้พี่ฟุก แพ้พี่ฟุกพี่ฟุกก็จะให้อีก
โอเคฮะ
จับตัวเสร็จก็อีกสองตัว
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกเอา
เอาเลยนะ
สามตัว
เอาห้าตัวก่อน
ไม่
อันนี้ครั้งสุดท้ายนะถ้าไม่ฟุกตายครั้งสุดท้ายก็สองตัว
นี่ซอมบี้ฟุก
ตัวไม่ฟุก
โอ้โหตายแล้วเนี่ย
เป็นอะไรมากไหมเนี่ยพี่
ตายต้องตาย ใช่มา
พิษซอมบี้กัน
นี่ เกตันขี่ม้าด้วย
วินะ จะตั้งกี่ม้า
ฝนตกอยู่
โอ้ย
เร็ว
ไม่งั้นอุดอะเอาเลย
ไปไปว่า เฮ้ย
ไปกับไป
อ๋อไปไม่เห็นเลยเด้อ
สองตัวพอ
เฮ้ยยังไม่พร้อมเลย
ป่าเมื่อกี้ไม่ฟุกฆ่าได้กี่ตัวเนี่ย
10
ไม่จริงเมื่อกี้5 ตัว
<laughs> 5ตัวเองโหฆ่าได้ประมาณแค่3แสน
นะคะกับวันที่สองนะคะ
ไม่จบไม่จบ ไม่จบ
บ๊ายบาย
ไม่จบ